สาวกอยพ้ออีกเลยพี่น้อง เห็ดก่อออกใหม่เด้นี่เนาะ
จ้า
ดอกมีแต่กำลังงามเลยพี่น้องห่มนี่
มีแต่จูมเลยจ้ะ
บ่แต่สิบ่ออกเนาะ เมื่อวานบ่าวนัดย่างมาเบิ่งอยู่ได้พี่น้อง ดอกเพิ่นน้อยครับเพิ่นยังทันขึ้น อันนี้แห้งเนาะ บ่าวนัดบ่เห็นครับเมื่อวาน
นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกนี้พอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์เองเนาะ
จ้ะ
บางหันบ่จักกันปวกบ่จักกันมดเนาะกินเพิ่น แนวเข้ามาเห็นแตงแดงเลยพี่น้อง
จูมงามเนาะ
จูมงามตัวแล้วเนาะ
จ้ะ
ห่มนี่กำลังเห็นสองดอกครับ ดอกน้อยเพิ่นบางหันก็ดอกนี่ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ย รุ่นนี้ที่ละเนาะสาวกอยเนาะพอดีงามครับ หนึ่งละดอกสองดอกเนาะสาวกอย แต่ว่าดอกงามอยู่พี่น้อง ออกแค่มันคักปานใดบ่เนาะ
พี่ฟองสองหมอนะ
เบิ่งอีกสองสามมื้อครับคันเพิ่นออกพี่น้อง
จูมใหญ่จ้ะ
ดอกงามดอกสมบูรณ์แห้งครับ
มันจะแนวนี้เนาะ
ดอกที่สี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วครับ FC เก่า FC ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าแล้วจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ไปจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันเสาร์วันที่ 26 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็กตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ ดินซุ่มดีอยู่พี่น้องฝนตกมาเรื่อยๆอยู่ครับ ก็ต้องรอลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเฮ็ดหยังสิออกครับ เห็ดกอดอกแรกแหกหมานครับ
เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง
แมงกินเนาะ โอ้ กะสันดอกงามเด้นี่สาวก้อยเนาะ
จ้ะ
แมงเพิ่นกินเนาะ
แต่เสียดายจ้ะ เสียไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ทั้งแมงทั้งปวกเนาะ ปวกกะเจาะขาเพิ่นครับ แต่ว่าดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็นสองดอกครับ
ดอกพี่น้อง
ปวกกินขาเพิ่นเนาะ สาวก้อยพ้ออีกเลยพี่น้อง เห็ดกอออกใหม่เด้นี่เนาะ
จ้ะ
ดอกมีแต่กำลังงามเลยพี่น้อง ฮ่มนี่
มีแต่จูมเลยจ้ะ
บ่แต่สิบ่ออกเนาะ เมื่อวานบ่าวนัดย่างมาเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง ดอกเพิ่นน้อยครับ เพิ่นยังทันขึ้น อันนี้แฮงเนาะ บ่าวนัดบ่เห็นครับเมื่อวาน
นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกนี้พอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์เองเนาะ
จ้ะ
บางหันบ่จักกันปวกบ่จักกันมดเนาะ กินเพิ่น
จ้ะ
ฮ่มนี่ดอกงามอยู่พี่น้อง ใส่ละสาวก้อย
นี่จ้ะ
กำลังสิเริ่มเนาะ
จ้ะ
เผิ้งขาลายครับ แมงกินเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เห็ดออกหน่อยบัดนี้พี่น้อง แมงก็กินเพิ่นครับ
เห็ดผึ้งเณรน้อยจ้ะ เห็ดกอแดงจ้ะ
แนมเข้ามาเห็นแตงแดงเลยพี่น้อง
จูมงามเนาะ
จูมงามตัวละเนาะ
จ้ะ
ฮ่มนี่กำลังเห็นสองดอกครับ ดอกน้อยเพิ่นบางหันก็ดอกนี่ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ย รุ่นนี้ติละเนาะสาวก้อยเนาะ พอดีงามครับ แกงหวานครับพี่น้อง
พอดีงามเลยเนาะ
โอ้เนาะ คันได้ดอกใหญ่ๆเบิดเนาะ
จ้ะ
คือสิงามครับพี่น้อง แมงปวกก็กินแน่เนาะ แต่ละดอก ลุ้นกันต่อครับ ฮ่มละดอกสองดอกเนาะสาวก้อย
จ้ะ
แต่ว่าดอกงามอยู่พี่น้อง ออกยังมันคักปานใดบ่เนาะ
เบิ่งแต่สองสามมื้อนะ
ถ้าเบิ่งอีกสองสามมื้อครับ คันเพิ่นออก
มีแต่ดอกงามๆ
สองสามมื้อนี่คือสิฮู้ผลเนาะ
จ้ะ
บ่าวนัดก็มายามเบิดทุกฮ่มอยู่พี่น้อง ก็ฮ่มละดอก ลางฮ่มก็บ่ออกครับ เห็นบ่พี่น้อง ดอกเดียวครับ อยู่นี่
แต่ว่าดอกงามเนาะ
ฮ่มละดอกอีหลีเนาะ แต่ว่าดอกงาม ดอกสมบูรณ์ครับ เริ่มได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ สาวก้อย
จ้า
แต่ว่ามีแต่ดอกกำลังงามพี่น้อง บานดอกหนึ่งเนาะ
จ้า
ดอกนั้นมีแต่จูมเพิ่นครับ แดงหนาแดงฉ่ำครับพี่น้อง
อุ้ย ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
บ่แม่นเห็ดกอเนาะ
ดอกบ่แม่นเห็ดกอจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเห็ดกอ
มีบ่สาวก้อย สาวก้อยย่างเข้ามาเบิ่งก่อนครับ โอ้ แนมไปแดงยังคืงเลยพี่น้อง เป็นดอกใหญ่เนาะ บานก็ยังบานแข็งอยู่พี่น้อง
บานพอดีงามเลยบ่าวนัด
หลายดอกอยู่ตัวนี้เนาะสาวก้อย
หลายดอกจ้ะเนี่ย
พุ้นครับ แนมไปเห็นแต่แดงๆ พุ้นพี่น้อง เห็นแต่ไกลเลยเนาะ
นี่จ้ะ เอาจูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง
โอ้ ฮ่มนี่ออกหลายดอกอยู่ตัวนี้เนาะ
จ้ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะ
ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกพี่น้อง ฮ่มออกก่อนออกรุ่นเนาะ จักดอก สามดอกเนาะ
สามดอกเลยจ้ะ
ดอกที่สามครับ
แต่ดอกงามๆ เนาะ โอ้ย ดอกนี่
โอ้ยเนาะ ดอกนี่พี่น้อง
จูมใหญ่แท้จ้ะ
ดอกงาม ดอกสมบูรณ์แฮงครับ
มันจะแนวนี้เนาะ
ดอกที่สี่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ ดอกงามตัวละเนาะ
ดอกงามขนาดจ้ะ
ใบไม้ใบตองปกเพิ่นบ่เปื้อนดินปานใดครับ อยู่พี้อีกพี่น้อง อยู่พี้อีกสองดอกครับ
ทั้งบานทั้งจูมเนาะ
ดอกนี้เพิ่นจนบานเนาะ เอาดอกใดก่อน
เอาดอกจูมเพิ่นก่อนจ้ะ โอ้ย กำลังงามเลยจ้ะ
เพิ่นถืกฝนเนาะ
เอาได้อยู่บ่าวนัด
เบิดบ่สาวก้อย
จ้ะ
จักดอก สี่ ห้า หกดอกเนาะ แม่นบ่ ดอกที่เจ็ดครับพี่น้อง
จูมจ้ะ
มีฮ่มนี่ออกหลายดอกเนาะ
จ้ะ
เจ็ดดอกครับที่นี่ เห็ดฮ่มเดียวเนาะ หมู่นี้เจ็ดดอกครับพี่น้อง ขึ้นกะต่ามาหลายเติบครับ ดอกที่แปดครับ
อ้าย จูมงามแฮงจ้ะพี่น้อง แกงหวานขนาดเด้อจ้ะ
พอ 10 ดอกบ่เนาะสาวก้อย เผิ้งขาลายครับ ฮ่มสุดท้ายแล้วพี่น้อง กำลังเห็นดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ออกเป็นบางฮ่มครับ บ่ได้ออกไปเบิดทุกฮ่มเนาะ
จ้ะ
ฮ่มละดอกสองดอกครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง ก็เป็นเห็ดก่อแดงจ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ามื้อนี้ เพราะว่าเห็ดก็อึดแน่แล้วจ้ะ เห็ดก่อก็ออกยังบ่ทันหลายเด้อจ้ะ ออกฮ่มละดอกสองดอกจ้ะ ก็ออกเป็นบางฮ่มนำละจ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 26 มิถุนายน ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้เป็นเห็ดก่อเนาะ เห็ดก่อหลายเติบอยู่พี่น้อง มีแต่ดอกกำลังงามครับ ก็เป็นเห็ดเผิ้งสองสามดอกเนาะ เห็ดปวกดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อก็ออกยังบ่หลายปานใดพี่น้อง ออกฮ่มละดอกสองดอกครับ ก็ถ้ารอลุ้นเบิ่งล่ะพี่น้องว่าเห็ดหยังสิออกครับ อีกสักสองสามมื้อล่ะพี่น้อง เพราะว่าป่าก็ซุ่มดีอยู่เนาะ ก็แดดก็ออกมาแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งจักสองสามมื้อล่ะครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ